แรงโหดเนาะ ไม่กล้าออกมาเลย
สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม บรรยากาศยามเช้าครับที่บ้านยี่สิบหลังนะครับผม
ฟ้าแรงจน
เมื่อคืนก็ได้มีฝนตกลงมานะครับผม ประมาณสามทุ่มนะครับผม
ยังไม่ถึงสามแพงสองกว่านี่
สองทุ่มกว่าๆครับ
เป็นแบบ
ก็ได้เกิด ฟ้าผ่าครับผม ใกล้ที่บ้านของเราเลยครับนี่ เดี๋ยวจะพามาดูครับนี่ ต้นตะเบงครับผม หลัง
ยังไม่ตื่นเลย
หลังพ่อใหญ่ครับโอ้นี่สะเก็ดครับนี่ครับกระเด็นมาถึงนี่ครับนี่โหไกลมากเลยครับนี่ นี่สะเก็ดไม้ฟ้าผ่าครับนี่ เก็ดมาเกือบถึงบ้านเลยนะครับนี่ครับนี่
อาจารย์มือแม่บ่รู้
เดี๋ยวจะพาไปดูครับตรงที่เกิดเหตุนะครับ หลังบ้านของเราครับผม นี่ครับดูครับ สะเก็ดดินครับกระเด็นเต็มรถเลยครับนี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่เห็นไหมครับนี่ น่ากลัวมากเลยนะครับผมนี่ เต็มล้างรถเลยครับรถขนหญ้าพ่อใหญ่ครับนี่ ดินกระเด็นเต็มเลยครับโอ้โหดูครับ น่ากลัวมากนะครับผม สงสัยจะพาตรงมาตรงนี้ครับนี่ นี่ครับนี่เห็นไหมครับรอยครับผมนี่เห็นรอยครับ นี่ครับเป็นรอยมาเลยครับ นี่ครับ เป็นรอยมาเลยครับนี่ครับ นี่ครับรอยฟ้าผ่ามาครับนี่ เศษซากไม้กระเด็นเลยครับนี่ ต้นตะเบงข้างหลังครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถู ช้างของบ้านสีทับไทยนะครับผม นี่ครับ นู่นครับนู่น สุดเลยนะครับผม ก็นอนอยู่บนบ้านนะครับได้ยินเสียง ดังมากเลยครับนั่นเลยครับผม นี่ครับ ฟ้าผ่าเมื่อคืนครับ ช้างนี่ร้องกันละงม ตบมือนะครับร้องกัน มากเลยนะครับผม พอดีผมอยู่บนบ้านนะครับผมก็ ปิดประตูไว้ อย่างดีครับก็ไม่เห็นครับได้ยินแต่เสียง ดังสนั่นเลยนะครับผม นี่นะครับ ฟ้าผ่าเมื่อคืนครับโอ้ น่ากลัวมากเลยครับนี่โอ้ครับสะเก็ดครับนี่ครับ เก็ดไม้กระเด็นเต็มเลยครับนี่ เอฟ ซี ครับนี่ เก็ดไม้ครับ แล้วก็ผมก็เปิดประตูออกมาดูครับหลังจากที่ ฟ้าผ่าลงมาครับ โอ้กระเด็นถึงนี่เลยครับผมนี่โอ้เต็มเลยครับนี่ ข้างล่างบ้านครับ เก็ดกระเด็นเต็มเลยครับ เปิดประตูออกมาดูครับปรากฏว่าผู้ใหญ่ครับ ไม่กล้ากินอาหารเลยครับตกใจครับ ผมก็เอะใจเนาะฟ้าผ่าตรงไหนเนาะก็คิดอยู่ว่าต้องอยู่แถว ข้างหลังบ้านผมนี่แหละครับผม พอตอนเช้ามาดูก็ มีแม่บ้านของ สีทับไทยครับ มาบอกว่า ผ่าตรง ข้างหลังบ้านของเรานะครับผม ช้างนี่ บ้านสีทับไทยนี่ร้องเต็มเลยนะครับผม น่ากลัวมากเลยนะครับเพราะว่า ฟ้าผ่าใกล้บ้านมากเลยครับ ทุกเที่ยวไม่เคยเห็นอย่างนี้นะครับผม ไม่เคยเห็นอยู่ใกล้ขนาดนี้นี่ใกล้บ้านเราเลยนะครับผม ค่อยเตะเข้ามาใกล้ทุกทีแล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้โหน่ากลัวมากเลยครับฟ้าผ่าครับผม พ่อใหญ่นี่ ยืนระแวงเลยนะครับผม ตอนนี้ผมลงมาดูครับ ระแวงไม่กล้ากินอาหารเลยครับ เสียงดังมากนะครับดีแล้ว พ่อใหญ่ไม่ได้เป็นไรแล้วก็ช่างบ้านสีทับไทยไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็โอ้ ดีครับที่พระครูประกรรมครับดูแลคุ้มครองครับปกปักรักษานะครับผมก็ โชคดีมากเลยนะครับผมไม่งั้นโอ้โหครับ เพิ่งเคยเจอนะครับผม เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยนะครับผม เป็นภัยธรรมชาติที่น่ากลัวมากเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูช้างบ้านสีทับไทยครับผม เมื่อคืนนี้ร้อง ยังดังเลยนะครับ ทุกเชือกร้องกันระงม ตมอึงเลยนะครับผม ร้องวูกวีครับโอ้ดี นี่ครับ นี่ครับ ลุงใกล้ๆเนี่ย แม่ของ แม่ของอะไรเนาะ นี่ก็พังกำไรครับพังกำไรครับนี่อยู่ใกล้ๆกันเลยครับนี่ นี่นะครับ นี่ครับต้นไม้ครับอยู่ข้างหลังแม่พังกำไรครับผม ช้างก็ล้อกันเต็มเลยนะครับ นี่ครับ เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเจอนี่แหละครับผม เหตุการณ์ธรรมชาติครับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ครับ อะไรครับผม
โอ้ ว่าหน้ามันลงตรงไหนเมื่อวานมัน มันไหม้ถึงข้างในบ้านเลย
ปรินมันไหม
ลุงก็นอนอยู่บนบ้านได้ยินเสียงเหมือนระเบิดเลยตึมเสียงดังมากเลย ลุงเอะใจพูดกับแฟนนะโอ้มันต้องอยู่ใกล้แถวนี้แหละนี่
ไฟอยู่บ้านนี่แตกหมดเลย
ก็ไม่กล้าส่งไปใช้ดูครับกลางคืนเพราะว่ากลัวก็ฟ้าผ่าเลยไม่กล้าส่องมาดูครับ ต้นนี้ครับนู่นตั้งแต่ ปลายเลยครับยัน ข้างล่างเลยนะครับผม ดูครับ บ้านควันไม้นี่ไม่กล้ารับการนอนเลยนะครับทั้งคืนเลยว่ะ
ไม่กล้านอนห่วง
ครับ
ห่วงฟูจิเขาไปนอน
ห่วงลูกๆกันนะครับผมแล้วก็ห่วงช้างเนาะ นี่ครับ
เพียงการหายต่อจนเหมือนกันละ
เพิ่งเคยเจอเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ ฮะทำไม ดอลุงไหมดอลุงเตะไปเลย
หมอ
ดอลุงเตะไปเลย
ตลอด
ฮีเตะเธอไปเลย นี่เซงกินนี่ดินี่เพื่อนนี่ลากโครงเซงกิน
เดี๋ยวเชื่อเลยว่ะไอ้แซงมันดุงให้เลยทางไปนะ
ปิดระเบิดมาแล้ว ใส่ขา
เห็นมันลงไปตรงนี้เนาะ เห็นมันลอยไปนู่น ลอยไปนี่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 เห็นไหมนี่ ลอยเป็นทางยาวไปเลยครับนี่
โอ้ขาแข็งเกียงเลย
นี่ครับนี่
โอ้ขาแข็งเกียงขาดโดดนะ
ดีแล้วช้างทุกเชือกไม่เป็นไรครับผม
เตียงให้สัตว์โดดละกระดกตะลอนให้กับ เกิดมาเรือเนาะ
อืม
นักลงอันจ้าสุดเลย
ไหนลุง
ฮะนี่ลอยไปนี่
อีรางไม่เห็นบ่นี่อีรางไม่เห็นลอยมาบ่
เห็นไหมรถลุงดินกระเด็นเต็มเลย นี่ลอยไปนี่ นี่เห็นไหมนี่
ลูกที่ทางหลบ
นี่รถนี่กระเด็นเต็มหลังคาลุงหลังกระบะเลย
จูงไปเลยโว้
นู่นสเก็ตกระเด็นถึงนู่นสเก็ตไม้นู่นเปลือกกระเด็นถึงนู่น ถึงบ้านลุงนู่น
สุดยอดเลยค่ะ
นี่ด้วยนี่มีแต่สเก็ตไม้เห็นไหมนี่
ไม่เห็นมือค่ะ เซ็งจะลากลง ลงจ้าคือคนเพื่อ
ใกล้ผู้ใหญ่กับ แม่พังกำไรนะครับผม
กำไร กำไรค่ะแตะฟัง
ใกล้กันมากเลยนะครับ
แตะเลย
เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ตลอดปลอดภัยดีครับก็ พระครูประกำดูแลคุ้มครองปกปักรักษาครับช้างของเราทุกเชือกก็ ต้องถือว่า ดีมากเลยนะครับ สวัสดีครับหน่อย เอฟ ซี ผู้ใหญ่นะสวัสดีครับหน่อยเสียง ครับ อืม นี่ก็มาดูพากันมาดูนะครับ ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอนะครับ ความใกล้บ้านมากเลยนะครับผม แปลงยาของเราครับข้างหลังนี่ครับ ลืมเขียวแล้วครับ พากันดูรอยที่เกิดเหตุนะครับ มาดูรอยที่เกิดเหตุกันนะครับ ควันไม้ในบ้านของเรา ทางสีไทยน้องอูมก็มาดูนะครับ
แต่มันเต้เตอไป ไง ทั้ง เดี๋ยวหลอกจีน่า
พอดีเมื่อคืนนะครับ ก็ได้สวดมนต์พอดีครับสวดมนต์เสร็จก็ฝนตกมา พอดีนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามาชมเข้ามาเม้นเข้ามาให้กำลังใจในช่องพลายทองเงินของเรานะครับ ผม ขอให้พร เอฟ ซี ทุกท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยนะครับ ผม คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องพลายทองเงินของเราด้วยนะครับ และช่องช้างทุกช่องนะครับ ผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ